วะเนี่ย
นี่มองนี่ก็ได้นี่
เออเอาซุกปีดจัน
สุกสามหน่วยเลย
นั่นหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งนั่นนั่น
บักสาวว่าโดนสุกสามหน่วยพร้อมกัน
อันลักหมาก
กินกิน กินละครสามหน่วยเกียร์เดียวเลย
ลักหมากกระทกโลกได้เปิ้นเด้อพี่แสงเป็นคนรักเด้อบ่เกี่ยวอันนี้พี่แสงเป็นคนรัก พี่แสง
ละอีเฮียน
อันนี้มันน่าจะสุกแล้วล่ะ
อุ้ยลาขวเพราะว่าลาเป็นคนเจอ
หน่วยนี่แหม่หน่วยนี่แหม่
ย่ายอันย่ายอันนั้นให้อันอันถ้ามันสุกว่าสิปิดออกเลย
เอา
มันสิเป็นลูกแบบ ไปพ่อแล้วสามหน่วยมาสิเปิดให้มึง
สี่หน่วย
เปิดให้
เนื้อมันจะเป็นแบบนี้
โอ้
โอ้โห
เนื้อมันคือเป็นตาแซ่บจ้ะ
นี่แหละ
เนาะอันสดๆเนาะ
คนคนจับมาถือก็จะบ่รู้
เนาะเนื้อมันหลายแหม่
อ่าก็จะไม่รู้ว่า
ลาขอหน่วยนี่นะผู้เดียวนะ
เออเนี่ยแม่แม่ทำให้เอาถ้วยเล็กมาเดี๋ยวถ้วยเล็กมาอีกไป
อืม
ไม่ไม่เอาถ้วยเล็กอีลาจะกินในนี่เลย
มาได้ให้คนอื่นกินน้ำนี่นะคะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ โอ้ยกินหอดอันไอวีเด้ มันอยากแม่ม่านอยากแม่ม่านบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังได แม่ม่านบ่ฮู้ว่าหน่วยสุกเป็นแบบใด มาหลายมือแล้วก็บ่ได้กิน
บ่เอาไปให้เล่าเลยเนาะ เดี๋ยวยายยายยายนกสิรีวิวยายนกสิรีวิวการกินสดๆด้วย
โอ้
ลาขอ
ย อ่ะ
ปรุงแม่
นี่นะคะเปรี้ยวน้ำตาล
ไอใบบุญถอย
เปรี้ยวน้ำตาลมาลูก
น้ำปลาอย่าง
เนี่ย ส่วนผสม
เอาน้ำปลาอย่างเดียวใช่ไหม
เดียว
น้ำปลาอย่างเดียวเล่นบ่
อ่า แล้วแต่คนชอบนะคะน้ำปลา
อุ้ยอย่าใส่หลายเลยสิเป็นบเป็นเป็นโรคเข้มเด้
โลกเข้มอ้าว
อ่ะค่ะทดสอบมาไหมพาด มา
จิ้มน้องโน่จิ้ม
อ่าทดสอบ อ่ะ ลองชิมดูนะคะ
อ่าดูซิมันเป็นยังไง เดี๋ยว
มันจะเปรี้ยวนะลูก
เอาใบบุญกินเป็นยังไง เป็นไง เป็นไงลูก
อร่อย
อร่อย น้องโน่เป็นไง
ส้ม
ไหนไหนชิม
สม
เอามันเป็นรสเปรี้ยวไหมลูก อือหื
เป็นไง
อ ตั้งค่ะ อันนี้ค่ะรีวิว บางครั้งเราก็ไม่มี เราก็กินอย่างนี้เลยค่ะ ตักอาชมเลย อ่ะค่ะ อ่ะค่ะคะ อ่ะค่ะ โอ้โหอ่ะค่ะอันนี้หันหน้ามา
เอาใบบุญ
โอ้โห เราจะกินแบบสดๆแบบนี้
เป็นไงลูกเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยทำนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้ง
พี่
เยี่ยม
โอ้
เออ
ยได้พอ